สวัสดีครับ พบกับโออ้อนอีสานพาเที่ยวนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้พาพี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ ได้มา ท่องเที่ยวทุ่งนานะครับ ท่าน ดูแล้วบรรยากาศสุดยอดนะครับ ที่มองเห็นที่ผมซูมให้ดูนะนั่นคือพระธาตุมรุกขนครนะครับ ออยู่ที่ตำบลดอนหงส์อำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ในช่วงนี้นะครับกับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ก็ได้มา ไร่นาสวนผสมนะครับ ก็มาดู นะครับทางด้านต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ อันนี้คือ ต้นพยุงไหหลำนะครับ อายุสองปีนะครับ นี่นะครับ เจริญเติบโตนะครับ ที่ปลูกไว้บริเวณของไส้ไก่นะครับ ก็จะมี ต้นพยุงไทย นะครับ แล้วก็ทางด้านประดูนะครับสลับไปนะครับ ในช่วงนี้นะครับเราก็มี จะพาพี่น้องมาดู หอยขมนะครับที่เลี้ยงไว้นะครับก็มาดูนะครับหอยขมที่เรา ซื้อพันธุ์มานะครับ สั่งซื้อพันธุ์มานะครับ ก็มา เลี้ยงไว้ ในคลองไส้ไก่นะครับ ตรงนี้ นะครับเพื่อเป็น อาหารนะครับ แล้วก็ ทดลองนะครับ เป็น วิถีชาวบ้านนะครับ ลอง เลี้ยง เลี้ยงหอยนะครับ มาดูนะครับ นี่กำลังกำลัง กำลังเป็นตัวเล็กๆนะครับ ออกไข่นะครับ นี่ครับ มาดูนะครับ นี่ นี่ครับ นี่คือแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ ครับ คือแม่พันธุ์นะครับ เราเลี้ยงธรรมชาตินะครับ อยู่ในคลองไส้ไก่นะครับ ก็จะมีปลานะครับ มีปลา มีกบนะครับ กบไม่ได้ไปไหนนะครับ ไม่ได้ล้อม แต่ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ เพราะว่าความเคยชินของ กับธรรมชาติที่เขาเคยอยู่แล้ว ผมขับรถมาเนี่ยอยู่บนถนนเนี่ยตอนตอนเย็นๆเนี่ยจะนั่งเต็มอยู่ในกบนะครับ ลงไปไล่นะครับ ถึงได้โดดลงน้ำนะครับ เชื่องมากเลยนะครับ และผมก็จะ พามาดูบัว อันนี้คือบัว บัวปลูกไว้นะครับ เอามาปลูกใหม่นะครับ เพิ่งปลูกได้ประมาณ สามสี่วันที่ผ่านมานะครับ ทดลองดูว่า จะติดไหมนะครับ นะครับ เพื่อจะได้ออกดอกออกผลนะครับ สวยงามนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ไว้บูชาได้ด้วยนะครับ นี่คือบัวหลวงนะครับ บัวหลวงนะครับ ผมก็จะเลี้ยง ปลานะครับก็จะมีผักบุ้งปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ที่ปลูกสลับกันไปนะครับ พืชทุกชนิดนะครับเป็นกล้วยหอมทองนะครับกล้วยหอมทองด้วยนะครับ อันนี้บัวนะครับ บัวฉัตรบัวหลวงนะครับ รู้สึกว่าจะติดแล้วนะครับดูใบนะครับใบก็จะเริ่ม ชู บนผิวน้ำแล้วนะครับดูต้นข้าวนะครับที่เรา ไม่ ได้มาดูนานนะครับตอนนี้ก็จะเริ่ม จะเริ่มที่จะตั้งท้องแล้วนะครับ มันก็เริ่ม ลำต้นนี้จะเป็น ลักษณะกลมๆนะครับ ใกล้จะ เข้าสู่การตั้งท้องแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ดูต้นเกาลัดของเราก็โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ โดนน้ำฝนนี่กำลังงามนะครับไม่ทราบว่า จะต้นใหญ่ขนาดไหนนะครับก็คอยติดตามกันแล้วกันนะครับ อันนี้คือบ่อปลาที่เลี้ยงไว้ก็ นะครับ ตอนนี้นะครับ ช่วงเย็นๆก็จะได้มาให้อาหารนะครับ ต้นมะพร้าวน้ำหอมก็กำลังงามดีนะครับ ส่วนต้น มะขามหวานนะครับต้นนี้นะครับ ก็ สุดยอดเลยนะครับ กำลัง ใบเขียวนะครับกำลังโตนะครับตอนนี้ก็สูง ท่วมหัวแล้วตอนนี้นะครับ ต้นมะม่วงนะครับมาปลูกไว้นะครับ นี่ นะครับมะม่วง น้ำดอกไม้นะครับ ออกดอกด้วยนะครับต้นเล็กๆนะครับ ฝั่งตรงโน้นก็จะเป็นแตงกวานะครับที่เห็นล้าง ปักล้าง นะครับล้างแตงกวานะครับตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ นี่ นี่นะครับ ผมจะปลูกไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับสลับ กันไปนะครับ เพื่อให้ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับอันนี้คือต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยก็มาปลูกใหม่นะครับไม่กี่วันมานี้นะครับ ผมจะพามาดูนะครับอันนี้หมู นะครับพันธุ์หมูหมูดำนะครับ พันธุ์หมูดำผสม หมูป่านะครับ ซึ่งเราเลี้ยงแบบ วิถีชีวิตบ้านๆนะครับ กินลำกิน พืชผักนะครับ ส่วน มูล นะครับ มูลปุ๋ยนี้ก็จะ ไปใส่ต้นไม้นะครับ เพราะว่า ต้นไม้ของเราไม่ได้ใช้ เคมีนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เราจะใช้ ปุ๋ยชีวภาพนะครับ มูลสัตว์นะครับ ขี้วัวขี้ควายขี้หมูนะครับ อันนี้กำลังกำลังน่ารักนะครับ ตัวนี้ เป็นพันธุ์หมูป่านะครับ สีแดง สีขาว ลายแทรก น่ารักดีนะครับ นี่นะอาหารนะครับ ไม่ไม่มีหัวอาหารนะครับ ไม่มีหัวอาหาร มีปลายข้าวลำข้าวนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น พืชผักที่เรา ได้ ตามธรรมชาตินะครับ ใบกระถินนะครับ แล้วก็ใบกล้วยนะครับ ที่มา ให้นะครับ แล้วก็ โอ้ มีแมวน้อยที่ไหนมาเนาะ นี่ก็คือ วัตถุดิบนะครับ ต้นใบกระถินนะครับ ยอดกระถินอ่อนนะครับ ที่เรา หักไปนะครับ เพื่อเป็นอาหารสัตว์นะครับ เลี้ยงหมูป่านะครับ กินง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเปลืองหัวอาหารนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คือ ต้นกระถินนะครับ เราหาได้ตามธรรมชาตินะครับ เราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับ เราก็จะ ให้อาหารนะครับ ใบกระถินนะครับ ชอบมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับ โยนให้เลย ง่ายๆ อันนี้ไม่ไม่ทราบว่าแมวมาจากไหนนะครับ สงสัยจะเขาเอามาทิ้งไว้ที่ป่าตรงนี้นะครับ พอได้ยินเสียงคนมันก็มาร้องแง้ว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  ไม่ทราบว่าใครเอามาทิ้งไว้นะครับ นี่นะครับ กินง่ายๆนะครับ กินง่ายๆเลยนะครับ เกษตรพอเพียงนะครับ ตอนนี้ เราก็จะได้ มูลสัตว์นะครับ ไว้ใส่ต้นไม้ของเรานะครับ โดยที่ไม่ต้อง พึ่ง สารเคมีนะครับ เราจะทำเป็น ผลไม้ปลอดสารนะครับ ตรงนั้นนะครับ เรามาดูกันนะครับผม จริงๆนะครับ ไม่ได้ใช้เคมีนะครับ ไม่ได้ใช้เคมีพ่นนะครับ สังเกตนะครับ ดูสังเกตนะครับ ไม่ได้ใช้เคมีพ่นเลยนะครับ นี่นะครับ สุดยอด นะครับ ลูกกำลังโตนะครับ แต่ว่าทานได้แล้วแบบนี้ รสชาติหวานดีนะครับ รสชาติหวานดี เป็นธรรมชาติ นะครับ เพิ่งเก็บไปนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เป็นดกพอสมควรนะครับ ดกมากนะครับ เก็บไปอาทิตย์ที่แล้วเองนะครับ ลูกใหญ่ๆนะครับ สามลูกกิโล สองลูกกิโลครับ เอาไปชิมดูนะครับ หวานกรอบนะครับ รสชาติดีนะครับ รสชาติดี ลูกใสๆแบบนี้เนี่ย ทานได้แล้วครับ เดี๋ยวจะปล่อยให้โตสักนิดหนึ่งครับ แต่แต่ถามว่าทานได้ไหมทานได้ครับ อันนี้ทานได้นะครับ แต่ว่า เราจะให้มันโต โตกว่านี้อีก สุดยอดนะครับ รสชาตินี้สุดยอดเลยนะครับ หวานกรอบนะครับ ไร้เมล็ดนะครับ ไร้เมล็ด นี่นะครับ กำลังโตนะฮะ อันนี้ก็ ดูดูผิวอาจจะไม่สวยนะครับ อาจจะไม่สวยแต่ว่ากรอบ แต่ว่ากรอบดีนะครับ ตรงนี้ ไม่มีการห่อนะครับ ไม่มีการห่อนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมีด้วยนะครับ ดูนะ อันนี้เก็บได้นะครับ ลูกใสๆนะครับ เก็บได้ อาจจะลูกเล็กแต่ว่ารสชาติดี รสชาติหวานครับ เนี่ย ผลงานของปุ๋ยชีวภาพนะครับ เรามาดู นะครับ ออกดอกออกผลนะครับ นี่ ตั้งแต่ ตั้งแต่ล่างเลยนะครับ ดูนะครับ ไม่ได้ห่อนะครับ ไม่ได้ห่อด้วยนะครับ ต้องห่อนะครับ เพื่อที่จะให้ อ่าผิวจะได้สวยๆขาวๆนะครับ เราจะห่อด้วยกระดาษแล้วก็ถุงพลาสติกนะครับ แต่นี่เราไม่ได้ห่อนะครับ มันไม่ค่อยมีเวลานะครับ อ่าหลังจากทำงาน ก็กลับมาบ้านก็ นะครับทำนู่นทำนี่ก็ไม่มีเวลาแล้วนะครับ สำหรับที่เห็นนี่ก็จะเป็นไผ่เลี้ยงน้องนะครับ ก็จะปลูกไว้ในบริเวณ ริมสระนี้นะครับ ครับช่วงนี้ก็ พาทุกท่านนะครับ ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ทางด้าน เกษตรผสมผสานนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็แบบธรรมชาติธรรมชาติก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ